โอ้ยเต้า
สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง สบายดีเด้อมังกร บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยลูกหลาน สดสวาดเลยจักคนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าคน
ตาย
ปาด
ตาย
เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
ตาย
ฮะ เอ้ยสบายดีเอ้ย
สบายดีป่าลูก
อ่านสองเอ้ยโอ้เสือสีฟ้าคือกัน ปาดน้องกับสีฟ้าบ่คือหมู่แต่ไอเทนไอเทนสีแดง
แล้วไงใครแคร์
เอ้า
อ้าวน้องน้องก่อนก็ใส่สี
สีฟ้าเหมือนกันเลย ชิมเจ้าสิไปใช้คือบ่หลับบ่นอน
อุ้ยตอนนี้ยัง จะนอนได้ไงท้องฟ้ายังไม่มืดเลย
หนาว มันมืดแล้วนะข่อยว่า
แต่หนูว่ามันยัง
เฮ้ยอากาศมันร้อนแฮง
ไป
ไอ้พัดลมเปิด
<laughs>
อยู่ที่นั่นได้ได้กินของได้ได้กินข้าวได้อร่อยจนยังไม่ได้ไปอดเลยอ่ะ
มื้อนี้เอื้อยก็มานอนนำ เนาะแสดงว่าในห้องมื้อนี้น่าสิห้าคน คันเอื้อยมินบ่มาก็ในห้องก็สามเอื้อยน้ำก็บ่นอน คันน้องมาก็เอื้อยก็เข้าไปนอนนำ ห้าคนพี่น้องวังเวียนนี่เจ็ดคนวังเวียนนี่ครบเลย
ใช่
วังเวียนนี่เจ็ดคนว่าลูกหลานนี่ ครบคนเลย ตอนค่ำเหลือห้าเมื่อละสอง
หกเด้พี่น้อง หกคน
ก็ บ่ก็เว้าไอ้แกมนำ
ว่าไอ้แกมบ่เม็ดอันนั้นโอ้ย
เออคันเว้านำก็หกแต่เว้าหาอยู่นำกันเด็กน้อย
เฮ็ดน้ำไผอยู่
เจ้านั้นตอนนี้หาเอ้ย ก็เจ็ด
ก็มีอีกอันก็มีอีกอัน
ลูกหลานหมดอยู่นำกัน
ชาย
เห็นไหม
สี่ชายสามหญิงสาม
ก็มีอีกอัน
บ้านพญาพรเป็นแม่นวล
อ่าชายสามหญิงสาม ครึ่งครึ่งเลย
ก็มาอีกอันก็มี
คนโกกับคนกลางสองคน ลูก คนรองกับคนหลานคนละคน
พากันถับน้องได้ฮะ
โดน
ไอเทนสบายดีไอเทน โอ้ยตำกันซะ เออ ลูกข่อยถูหญ้า
เห็นบ่ มันบ่ไกลบ่
ในกล้องนี่จักแต่นะนี่
อย่าไปหนี
บ่จุพี่แล้ว ให้เขาเล่นเขา อย่าตามน้องเด้อ อากาศค่ำๆก็เย็นๆพี่น้องเอ้ย เย็นๆเลย น้ำหมอกลงเลย แต่เขาอายเขาเอ่ยบ่พาเขาเฮือนก็บ่เข้า อยากเล่นนำเขาเอ่ยเขาอาย โอ้ <laughs> แสดง ในหม้องนี้เราก็มีโซลาร์เซลล์เนาะติดอยู่นี่
อืมบ่กิน
ไฟโซลาร์เซลล์
อ้วนๆอย่างนี้วิ่งตามไม่ทัน อ้วนๆอย่างนี้วิ่งตามไม่ทัน
พอครบทีมแล้วก็โอ้ย อิหยังลูก
อ้วนๆอย่างนี้วิ่งตามไม่ทัน
โดย ตามน้องเด้อลูกเด้อตามน้อง
อ้วนๆอย่างนี้วิ่งตามไม่ทัน
บ่ได้เบิ่งตาเด้
เฮ้ย
ป้า
ภาษาอะไร
อิหยังลูกอิหยัง
ภาษาอะไร
ป๊าดขี้ดินทรายเต็มหัวลูกข้อย
ในปากน้องมีอะไร สลายเหรอ
ขี้ดินทราย
อืม
สาหร่ายหรือดินทราย
สลาย
ไอ้บ่าวว่าน่าจะดินทราย
มีเงิน
โอ้ยแค่สิหักเลยไอ้เทนเลย มันสิบ่ฮอดปีแล้วแหละ
ไอ้นี่
อะไร
น้องแสดงเป็นด้วยบ่
เป็น อืม นักแสดงรอดยีลมนั่นน่ะ
น่ะน้องทำ
อ่า
พระเอกของช่อง
อย่างเงี้ย น้องทำอย่างนี้พอหนูจะจับน้องลุกขึ้น
อืม อืม
ฮะ
แสดง ไอ้แก้มหน้าหมู
ต้องทำเหมือนจะล้มบ่
ใช่
ตัวเชียยังกินแรงเลยค่ะ
อย่าหยอกกันแฮงเด้ออย่าหยอกกันแฮงเด้อ
อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน ไอเทนไอเทนอย่าเห็นน้อง
เน่นใช่
สู้สู้ไปสู้ไปอันหน่อยหรือเปล่าสู้อยู่ทางไหนเออเออ นี่เนาะนี่เนาะอย่าดื้อ อย่าเห็นน้อง
หลายเฮ็ดหยังลูกบักหลายเฮ็ดหยัง
ใช่
โอ้ค่ำมืดแล้วก็เล่นดินบ่ลูก
ใช
ปาด
่
เหือเต็มหัวจนหัวเหลือมมาบ
ให้มันจับ
โอ้ย
กี้ไม่ออกไอเทนไอเทน
เปียกหมดเลยเบิ่งแหน่เหือเพิ่น
มาดูมาดู
ขนาดว่าอากาศเย็นพี่น้อง
มาแข่งว่าใครจะใกล้กว่ากัน
ก้อนเข้าห้องปะ มันมืดเดี๋ยวนะลูก
เสียงหยังเอ่ย
ปั่นเขา
ข้าว ปั้นข้าว ข้าวต้มนี้ เฮ็ดข้าวต้มบ่
เนี่ย พายเห็ดกระตุก ปั่นเขาอยู่บ้าน ป้าญี่ปุ่น
พี่มาเล่นทั้งเขาเอื้อยพี่มาบัดนี้ มันบ่คักคืออันดินทรายบ่ลูก หือ แน่อ้ายไปแล้วได้ฮะ ตัวสิเล่นผู้เดียวบ่ ละ เล่นผู้เดียวบ่ลูก เขาเอ้ยเขาอ้ายไปเลย บ่ชนไปอีก โอ้ป้ากล้าขี่ไปเฉย
ส่งให้หน่อย
ไปไหน
แป้งอะไรก็ยังนั่งแก่ๆอยู่วะระวังเด้อระวังเด้อ
แป้งกับมันบ่ได้ปานใดซ้ำระวังเด้อป้า ค่อยๆเด้อมันบ่ได้ปานใด
เอาไปส่ง มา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  มาเต้า แบมมาเร็วแบมขึ้น ที่เราสอง มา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 อีกรอบ
ไปแล้วเหรอ
ส่งกูไป
ไปไหน ไปแล้วก็ไปนู่นไงเดี๋ยวไปรอ
เอ๊ะ
เออ
อย่าให้คนแล่นไปกว่า อยากไปน้ำอ้าย
อยากไปด้วย
อยากไปน้ำอ้าย
โทรศัพท์ แม่เอาโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์ เอามาด้วยโอ้ย ไอ้กิ้งวิ่งแล้วออกกำลังกาย
เอาเว้ยมันไปลูกนี่นะน่ะเออมีนะไป
ไป
บ่ได้แม่นอยากไปน้ำอ้ายดอกพี่น้องเอ้ยอยากไปน้ำรถ อยากขี่รถ
ไปเด็ดบนเก่าไป
<laughs> แล่นรีบๆโอ้ยอยากขี่รถซื่อๆเลย
หัวได้ลูก
พอหามาใส่ให้อยู่ อันนี้คิวต่อไปอันนี้
คิวต่อไปกำลังรอ
กำลังรอบ่ลูก
อันนี้ไปด้วย
เข้ามาเข้ามาลูก
ข้า พอ มีเงินค่อยบ่เสริม ค่อยสิเสริม
อยากให้ยออีดับบาน
เฮ้ยมาเอาเนี่ย เอาน้องเขาน้องเขา
กิน
เบิ่ง ยันลืมเลย
มันนั่งดู
ปิดฮ้านแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าและก็น้องมังกรสบายดีลูก สบายดีเออเก่ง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 